นางสาวอนงค์นาถ จ่าแก้ว เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงาน เจ็ด มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมมอบประกาศเกียรติคุณหน่วยงานที่สนับสนุน การจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน และมอบรางวัลโรงเรียนชนะเลิศการประกวด โครงการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน สืบสานพระราชปณิธานส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน
วันสหกรณ์นักเรียนนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับท่านได้ให้กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยครับ ได้ นำเรื่องของการสหกรณ์เนี่ยเข้าไปสอนเด็กนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเพื่อให้ เด็กนักเรียนเนี่ยได้เอา วิธีการสหกรณ์เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ยาวนานต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นปีที่ สามสิบสี่ ครับกิจกรรมก็มีตั้งแต่เรื่องของการจัดนิทรรศการการประกวดนะครับการนำสินค้าของเด็กนักเรียนตามโครงงานตามกิจกรรมอาชีพต่างๆเนี่ยนำมาจำหน่ายหรือนำมาแสดงในงานครับ
ในปีนี้ครบรอบ สามสิบสี่ ปีของการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับเด็กนักเรียน สามารถปลูกฝังและพัฒนาทักษะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รวมถึงการเรียนรู้ในบทบาทของการทำหน้าที่คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้และสร้างเสริมประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต